คำว่าแดงเรา
ดำว่าแดงก็เป็นเป็นในนี้แดงโตครับ
เห็นนี่เปิดแดง
อ่าสี่ตัวนะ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 
สี่ต่อสามเรียกร้อง
ราคาส่งเจ็ดตัวส่งเจ็ดตัวส่งเจ็ดตัวนะ โอ้ยขึ้นเลยตัวดำนิ่งมีตัวดำนิ่งไม่กวัดไม่ประตายเลยนะ
สองเจ็ดต่อนะครับ
กินเข้ามันดีว่ายืนจอมันดีคาดเทียมหน่อยได้กินจอมันดีคาดเทียมนะ กวัดไม่ประตายเรียบร้อยนะตัวนี้นะไม่ชวนตลอดนะยืนมันปวดหัวไปเลย ราคาต้องเจ็ดร้อยต้องเจ็ดร้อยสี่ต้องเจ็ดร้อย
นี่ลูกแม่
แดงต่อไหมครับ
เฮ้ย ไปทำใจวิ่งที่ประกันเดี๋ยว ดำต้อยดำต้อยมาเลยดำต้อยมาเลยดำต้อยมา ดำนี่เลยไม่ปาตาเลย ราคาสามต้อยสามต้อยนะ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 
สามต่อนะครับดำต่อสาม
สามต้อยสามต้อยสามต้อยนะ
ไปลังไปลังมาไปปอนไม้ ไปลังมาไปปอนนั้น
โอ้ยรับเลยไปแล้ว โอ้ยรับไปรับไปรับไปเลยครับ
หน้าที่ท้องห้องตันร่อง
ตัวข้าเนี่ยนะกูนี่นะเป็นหัว
ลงเลยดำแดงต่อรถ
แต่ว่าอยู่ราคาตามกูนี่
ปิดเป็น
ทำได้มันเลยไปลั่งแม่เลยทำเลยแม่เอาเลย
แล้วไปลังมาไปปอนนั้น
ทำช่วยเข้ามาทำช่วยเข้ามา ไปทำโทษเลย
แน่รับรอทีเดียว
เอาเลยเลยมั่วเลยมั่วเลยนี่
ทำไม่ทำ
ทำมาหน้าหลักโตแล้วนะ ราคาเมื่อแดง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 นะ
ราคาเบอร์แดงกับราคาเบอร์แดง
เมื่อแดงนะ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 
ราคาเบอร์แดงกับราคาเบอร์แดง
ราคาอะไรเดี๋ยวปิดก็สวยไปเลยพี่นะผมราคาก็ก็วัวดำนี่หรือมาแดงมานั่นเลย ราคา แดงต่อมีแดงต่อนะเดี๋ยวก็รายการมันจิตเป็นรายการจิต ห้าต่อห้าต่อห้าต่อแดงต่อห้าแดงต่อสี่แดงต่อสี่แดงต่อสี่นะ
แดงต่อที่กับแดงต่อที่
แดงต่อสี่แดงต่อสี่แดงต่อสี่นะแดงต่อสี่นะ แดงเอา ไอ้ต่อแดงปั๊บ
ไอ้แดงพาไป
รู้ไหม เอา
ไอ้ดำพามามั่ง
ต้นลืมต้นนะดำลืมต้นรับ ราคาสี่ลอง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 
ที่รองครับที่รอง
แดงต่อห้าแดงต่อห้าแดงต่อห้า
แดงต่อ แดงป่าไปไอ้ดำโตขึ้นมา
ดำต่อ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 
เอาไอ้ดำโต ไอ้ดำโตดำโต
ดำต่อดำต่อดำต่อ
วัดเที่ยวนะครับกูนี้วัดเที่ยว
ก็ไปด้วยก็ไปด้วยเดี๋ยวเราพาพาทุกคนไปด้วยก็ไป
ตอนนี้
มันเขาบอกดำโตอยู่ก้อนเลย ดำโต ราคาหกต่อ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 ลงนะ หกต่อลงหกต่อลงหกต่อลงนะ หกต่อลงหกต่อลงหกต่อลงนะ
ใครอยู่นี้ใช่ไหม ราคาอยู่แดงนะครับราคาอยู่แดง ตัวไหนไอ้ดำต่อทีมใช่ไหม
ไอ้เนี่ย
ฮะ
เฮ้ยไอ้เนี่ยตะกัวดำโตหัวดำโตเลย
ก็ปากตู้อะไรกันนั่น
ไม่รู้กันนะ เพื่อมาพี่ตำรวจไปเลย ไอ้เนี่ยตะกัวดำโตเราพาดำโต
ไอ้แดงได้มั้งเอา
ราคาหกลงนะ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 
ราคาหกรองนะครับ
หกลงหกลงหกลงนะหกลงนะหกลงนะ ก็ทำหัวตื่นมันต้อยมีวันวันหน้ายอมหน้าเลือนะ ต่อไปเมื่อกี้อย่างวันนี้ผมกำลังผมพิษจริงๆนะท่านไปเองเนี่ยตบหัวว่าทำโต
ตอนนานนอกลานผมลานกันเนี่ย
ราคาหกโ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 ก
หกต่อนะครับตอนนี้
พิเกินมาพิษเร็วพิเกินมาพิษนะ ไม่เที่ยง ราคาถึงต่อลงอาถึงต่อลงนะแดงต่อถึงอาลงนะ
แดงต่อนะครับ
ราคาถึงลงแล้วหกต่อถึงลงนะ
หกต่ออ่ะถึงรองนะครับแดงต่อ แดงคือข้าวข้าวเส้นชาวกอนะครับดำคือโนดแพทชูชัยเรื่อยลูกผู้ชายก้องนายกนาเว ส่วนข้าวกับข้าวเส้นชาวกอจากสนามบินนานาชาติภูเก็ตเรียงอยู่หน้าบอสนี่นะ
ครับเรียนอยู่นี่บิน ราคาห้าต่อห้าต่อแดงต่อห้าแดงต่อห้าแดงต่อห้านะ
แดงต่อนะครับ
แดงช่วยแดงช่วยแดงช่วยฮะโกนะสี่ต่อสี่ต่อต้องเจ็ดต่อต้องเจ็ดต่อแดงต่อต้องเจ็ดนะแดงต่อต้องเจ็ด แดงต่อต้องเจ็ด แดงตัวแดงมันนี่ลงมีตัวดำลงนะลงไปน้ำลงนี่ อันนั้นอันนี้เลยไม่หนึ่งนะแต่ไม่โอ้นะตัวหัวหน้าช่วยนะลงมา ลงยิงยิงลงยิงลงยิงลงนะ ราคาพันร้อยต่อเลยพันร้อยต่อพันร้อยต่อนะ ลองจริงเลยตัวดำลองตัวดำลอง นี่ว่าที่กล้องดูนะนี่กูที่ห้ากูยานะ ราคาพันร้อยต่อแดงต่อร้อยแดงต่อร้อยแดงต่อร้อยนะ
รองไอ้ดำรองนะครับไปพันรอยแล้วก็แดงต่อพันรอยนะครับแดงต่อพันรอยดำรอง
แดงต่อร้อยแดง
โอเครองไอ้ดำก็รองไอ้แดงอ่ะ
เมื่อนาลอยต่อเมื่อนาลอยต่อเมื่อนาลอยต่อเมื่อลอยต่อนะ
เบอร์นารอยมีต่อกับ
เมื่อนาลอยต่อนะเมื่อนาลอยต่อ
รองไอ้ดำรองครับ กี่นาทีได้นะนก
คุณตกแปดนาทีแปดนาทีแปดนาทีแดงตัววิ่งแดงตัวดำแดงตัวดำ
แปดนาทีไอ้ดำไม่เอาแล้ว
เป็ดควายตัวดำนะครับเป็ดควายดำ
หยิบจังไอ้แดงนี้
แดงวิ่งยิกมาลักหน้าเลยยิกมาลักหน้าเลยนะ
มันแก่เราจังไอ้แดงนี้ไม่รู้ทำได้มัน
แดงจะน้ำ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 เก้าซิ่งจากกองเลื่อยโกงมันกับกองเล่นสนามบินนะครับภูเก็ต
แดงเป็นว่าอย่างครับ ข้าวซิ่งชาวกอเรื่อยโกกมุดนะครับ ข้าวซิ่งชาวเกาะเรื่อยโกกมุดเป็นควายชนะ
ไม่จะนับไม่นับไม่นับ เวลาไปแปดนาทีใช้เวลาไปแปดนาที
กูที่หกนะครับดุกดางยอดมีชัยควันใจช่างเดียวก้องช่างเดียวหน้าบอลจนกับดุกดางเลี่ยมใบยักษ์จากบ้านปลายเพลงผีปูนสี่แสนรองหมื่นบาท
เก่งนะ
เดี๋ยวนะเนี่ยแค่ เดี๋ยวจะแก้มันมาได้เลย ไม่ไหวเลย